วันนี้มาบอกวิธีการบันทึกหน้าจอ iPhone กันค่ะเพื่อนๆ โดยเรานะคะสามารถทำได้ง่าย ๆเลยนะ เพียงแค่เลื่อนลงมาแบบนี้ค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะเราจะเห็นตัวบวกด้านบนนะคะ ให้เรากดตัวบวกได้เลย เขานะคะจะมีให้เราเนี่ยทำการเพิ่มตัวควบคุมนะคะ เพื่อนๆกดไปได้เลยค่ะ โดยเรานะคะจะเพิ่มเป็นตัวบันทึกหน้าจอนะคะ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะ หรือว่าถ้าของใครหาไม่เจอนะคะ สามารถกดพิมพ์ค้นหาตรงนี้ได้นะ พิมพ์ไปเลยนะคะว่าบันทึกหน้าจอนะคะ นี่นะคะเขาจะขึ้นมาเป็นเครื่องมือแบบนี้นะเพื่อนๆกดไปได้เลย ทีนี้นะคะ เครื่องมือเนี่ยก็จะเพิ่มเป็นตัวบันทึกหน้าจอตัวนี้กันมาแล้วค่ะ เท่านี้นะคะเราก็กดออกไปด้านนอกได้เลยนะ เครื่องมือตัวบันทึกหน้าจอก็จะอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆพอเราอยู่ที่หน้าหลักแล้วนะคะ ถ้าเราปัดลงมานะคะ เขาก็จะมีตัวบันทึกหน้าจอค้างอยู่ตรงนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ โดยวิธีการใช้นะคะก็ง่ายมากๆเลย เพียงแค่เรากดลงไปแบบนี้ค่ะ 3 2 1 แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการบันทึกหน้าจอแล้วค่ะเพื่อนๆ เรานะคะก็สามารถเลื่อนบันทึกหน้าจอได้เลยนะ แบบนี้นั่นเองค่ะ เวลาที่เราจะกดหยุดนะคะ ก็เพียงกดตัวสีแดงๆด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็หยุดการบันทึกหน้าจอค่ะ ซึ่งวิธีการบันทึกแบบแรกแบบนี้นะคะ จะเป็นการบันทึกหน้าจอแบบเดียวโดยที่ไม่มีเสียงนะคะ แทรกลงไปด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าเรานะคะอยากบันทึกแบบมีเสียงเราด้วยนะคะเพื่อนๆนะ ก็ให้เราเนี่ยไปที่เดิมเลยนะคะ เลื่อนลงแบบนี้นะคะ จากที่เรากดครั้งเดียวค่ะเพื่อนๆให้เรากดค้างที่ปุ่มบันทึกหน้าจอนะ หลังจากนั้นนะคะกดคำว่าไมโครโฟนนะคะ ให้เป็นการเปิดไมโครโฟนค่ะ แล้วเรานะคะก็กดที่คำว่าเริ่มบันทึกหน้าจอได้เลยค่ะ 3 2 1 แบบนี้นะคะ แล้วเรานะคะก็กดนะคะออกไปนะคะเพื่อบันทึกหน้าจอได้เลย ถ้ามีการบันทึกอยู่นะคะ เขาก็จะขึ้นตัวสีแดงๆค่ะ การบันทึกแบบนี้นะคะ เวลาที่เราพูดอะไรเนี่ยเสียงจะเข้าไปในตัวมือถือด้วยนะคะเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็สามารถอธิบายได้เลย อย่างเช่นนะคะ นี่นะคะเป็นเครื่องมือในตัว iPhone นะคะเพื่อนๆก็สามารถอธิบายได้เลยนะคะ เวลาที่พลอยบันทึกคลิปเนี่ยพลอยก็ใช้วิธีนี้เลยค่ะ ซึ่งเวลาที่เราจะหยุดนะคะก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ กดที่ตัวสีแดงๆด้านบนนะคะ หลังจากนั้นกดคำว่าหยุดค่ะ เท่านี้นะคะเราเนี่ยก็จะได้คลิปวิดีโอที่มีเสียงเราเข้าไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพลอยนะคะเปิดเป็นตัวอย่างตัวเมื่อกี้ให้ดูกันนะคะ อันนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอที่พลอยเพิ่งบันทึกเมื่อกี้เนาะเราจะกดเปิดดูกันค่ะ
ออกไปนะคะเพื่อบันทึกหน้าจอได้เลย ถ้ามีการบันทึกอยู่นะคะเขาก็จะขึ้นตัวสีแดงๆค่ะ การบันทึกแบบนี้นะคะ เวลาที่เราพูดอะไรเนี่ยเสียงจะเข้าไปในตัวมือถือด้วยนะคะเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็สามารถอธิบายได้เลย อย่างเช่นนะคะ นี่นะคะเป็นเครื่องมือในตัว iPhone นะคะเพื่อนๆก็สามารถอธิบายได้เลยนะคะ เวลาที่พลอยบันทึกคลิปเนี่ยพลอยก็ใช้วิธีนี้เลยค่ะ ซึ่งเวลาที่เราจะหยุดนะคะก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ กดที่ตัวสี
และเมื่อกี้นะคะก็เป็นเสียงนะคะที่พลอยเพิ่งพูดสาธิตไปเมื่อกี้นะคะ ซึ่งไม่ใช่เสียงที่พลอยพูดออกมาเนอะก็จะเป็นเสียงที่ถูกบันทึกลงไปเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าวิธีการบันทึกหน้าจอเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเพิ่มเอาไว้แล้วนะปุ่มบันทึกหน้าจอก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะต้องการเอาปุ่มบันทึกหน้าจอออกนะคะ ก็กดที่ตัวบวกนะคะ แล้วก็กดลบนะคะ ตัวบันทึกหน้าจอออก แบบนี้นะคะ ตัวบันทึกหน้าจอก็จะหายไปค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าก็แนะนำว่าให้เพิ่มเอาไว้เลยดีที่สุดค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการบันทึกหน้าจอที่เอามาฝากกันนะคะ บอกเลยว่าง่ายมากๆเลยไปทำตามกันได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็เอาคลิปดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้เลยสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย